ช็อกวงการบันเทิง นักแสดงหนุ่มซิทคอมดัง เบียร์ สรณัฐ เสียชีวิตแล้ว วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ เฟซบุ๊ก ดาราภาพยนตร์ได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจ กับการจากไปของเบียร์ สรณัฐ นักแสดงหนุ่มวัย สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งถือว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงอีกครั้ง โดยทางเพจ เฟซบุ๊ก ดาราภาพยนตร์ระบุเรื่องนี้ว่า เรื่องเศร้าคนบันเทิง เบียร์ สรณัฐ อาเล้งในเฮงเฮงเฮง หัวใจวายเฉียบพลัน เสียชีวิตสิริอายุ สามสิบเจ็ด ปี ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงกับการจากไปของเบียร์ สรณัฐ นักแสดงที่เคยมีผลงานละครซิทคอมในตำนานที่ครองใจท่านผู้ชมอย่างยาวนานเรื่องเฮงเฮงเฮงกับบทบาทอาเล้งและผลงานละครอีกมาก ภายหลังหายจากหน้าจอการแสดงไปทำงานเบื้องหลังโดยผันตัวเป็นนักดนตรีและโปรดิวเซอร์ วันที่ แปด เมษายนพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรม พิธีฌาปนกิจวันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาที ณ วัดบางพูน ทั้งนี้เบียร์เป็นน้องชายของฟลุคเกริกพล ทางทีมข่าวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ